ปักหมุดธุรกิจให้ปังด้วย Google Business Profile โปรแกรมที่จะช่วยให้ร้านค้าของคุณเป็นที่รู้จักบนโลกออนไลน์มากขึ้น โปรแกรมนี้จะเริ่มต้นใช้งานยังไง วันนี้มาเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Digital D Day ดิจิทัลเรื่องง่ายเรียนรู้ได้ทุกวัน วันนี้อยู่กับผมเขมสัจพงษ์เรนโมราครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนถึงวิธีการปักหมุดธุรกิจบน Google ด้วย Google Business Profile นะครับ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกท่านนะครับลองเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะครับ แล้วลอง search ค้นหาร้านค้าหรือว่าคาเฟ่หรืออะไรก็ได้ครับที่ทุกคนไปบ่อยๆนะครับ พอกด search ดูแล้วนะครับ จะเห็นว่าทางด้านขวานะครับของผลการค้นหานะครับ มันจะมีกล่องข้อความขึ้นมาหนึ่งกล่องนะครับ ในกล่องนี้จะมีข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจหรือว่าร้านค้านั้นๆที่เรา search นะครับอยู่ทั้งหมดเลยนะครับ เช่นภาพภาพโปรไฟล์ของร้านนะครับ ชื่อร้าน ข้อมูลติดต่อ สถานที่ตั้งต่างๆ หรือแม้กระทั่งเวลาเปิดปิดนะครับ เจ้ากล่องตัวนี้เองนะครับที่ Google เรียกว่า Google Business Profile นะครับ และทาง Google เองนะครับก็หวังให้เจ้าของธุรกิจทุกคนนะครับเข้ามาสร้างเจ้ากล่องตัวนี้เป็นของตัวเองนะครับ เพราะว่า Google เองเนี่ยต้องการข้อมูลจากกล่องธุรกิจตัวนี้เพื่อเอาไปใช้ต่อยอดในฟังก์ชันและบริการอื่นๆของ Google ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถสร้างกล่องตัวนี้เป็นของเราเองได้ยังไง และจะแก้ไขข้อมูลยังไง และสามารถนำมันไปใช้ทำอะไรต่อได้บ้างนะครับ ลองไปดูกันเลยครับ วิธีการสร้าง Google Business Profile นะครับมีด้วยกันง่ายๆ สอง วิธีนะครับ วิธีแรกคือเข้าไปในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า google dot com slash business นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นเว็บไซต์หน้าตาแบบนี้เลยครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้กดลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้นะครับ ข้อสำคัญอย่างหนึ่งคือการใช้ Google Business Profile เราจำเป็นต้องมี Gmail เป็นของตัวเองนะครับ หรือว่าอาจจะใช้บัญชีที่เป็น G Suite หรือว่า Google Workspace ก็ได้เช่นกันนะครับ เมื่อลงชื่อเข้าใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทาง Google ก็จะให้เราเริ่มใส่ข้อมูลธุรกิจของเราได้ทันทีนะครับ ถ้าใครเคยเพิ่มธุรกิจอยู่บ้างแล้วนะครับ มันจะมีรายชื่อธุรกิจที่เราเคยเพิ่มไว้แล้วอยู่ด้านล่าง แต่ถ้าไม่มีธุรกิจเลยนะครับ มันจะมีกล่องข้อความให้เราเริ่มต้นใส่ธุรกิจนะครับ โดยเริ่มต้นจากการใส่ชื่อธุรกิจของคุณและรายละเอียดต่างๆให้ครบถ้วนนั่นเองครับ วิธีที่สองในการเพิ่มหมุดธุรกิจนะครับ ก็คือเข้าไปที่หน้าแผนที่ Google โดยตรงนะครับ เข้าไปที่ google dot com slash map นะครับ จากนั้นดูตรงปุ่มที่เป็นขีดสามขีดตรงด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับ เราสามารถเอาเมาส์ไปกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกเมนูที่ชื่อว่าเพิ่มธุรกิจของคุณตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อกดตรงนี้มันก็จะพาเข้าสู่หน้า Google Business Profile เช่นกันนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถกรอกข้อมูลธุรกิจของเราลงไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาลองเพิ่มธุรกิจไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ก็เริ่มต้นจากใส่ชื่อธุรกิจนะครับ อันนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทดลองใส่เป็นชื่อสมมุติขึ้นมานะครับ หมวดหมู่ก็สมมุติว่าเป็นร้านกาแฟนะครับ อันนี้เราสามารถพิมพ์ชื่อหมวดหมู่ต่างๆเป็นภาษาไทยนะครับ หรือว่าอาจจะค่อยมาใส่เพิ่มเติมภายหลังก็ได้นะครับ อาจจะเลือกหมวดหลักๆแค่หมวดเดียวก่อนก็ได้ครับ จากนั้นกดปุ่มถัดไปได้เลยนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ Google ก็จะถามว่าเราจะเพิ่มสถานที่ที่ลูกค้าไปเยี่ยมชมได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็ให้ใส่กดเลือกว่าใช่ได้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่มสถานที่ลงไปทั้งใน Google Search และ Google Map นั่นเองครับ ขั้นตอนถัดไปก็คือการใส่ที่อยู่นะครับ อันนี้แนะนำว่าต้องใส่ที่อยู่ที่ถูกต้องนะครับ ที่สามารถส่งไปรษณียบัตรมาถึงสถานที่จริงได้นะครับ เพราะเดี๋ยวเราต้องใช้ที่อยู่นี้ในขั้นตอนการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมอาจจะทดลองใส่สมมุติไปก่อนนะครับ โอเค พอใส่ครบแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ ตรงนี้เองนะครับ ในบางครั้ง Google จะถามเราว่าเราเป็นสถานที่ที่ตรงกับตามนี้หรือไม่นะครับ ถ้าบังเอิญว่าในที่นี้มีชื่อสถานที่ที่เป็นของเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับ เพราะว่าในบางครั้ง Google อาจจะสร้างสถานที่บางอันไว้ให้เองโดยอัตโนมัตินะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ ก็ติ๊กตรงคำว่าไม่มีเลยนะครับ แล้วกดถัดไปนะครับ จากนั้น Google ก็จะเริ่มถามคำถามต่างๆนะครับ สองสาม ข้อนะครับ เราก็ตอบตามความเป็นจริงได้เลยนะครับ อย่างอันนี้ถามว่ามีบริการจัดส่งหรือไม่นะครับ ถ้ามีก็ตอบว่าใช่ ถ้าไม่มีก็ตอบว่าไม่ได้เลยครับ ข้อมูลเบอร์โทรติดต่อนะครับ อันนี้ก็ต้องใส่เบอร์ที่ถูกต้องเช่นกันนะครับ แต่อันนี้ผมขออนุญาตใส่เป็นเบอร์สมมติไปก่อนนะครับ เว็บไซต์ถ้ามีก็ใส่ตรงนี้นะครับ ถ้าไม่มีก็ติ๊กเลือกได้เลย ข้อมูลทั้งหมดนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถมาแก้ไขภายหลังได้นะครับ แต่ถ้าสามารถใส่ให้ถูกต้องทั้งหมดได้เลยก็จะได้เพิ่มความรวดเร็วในการยืนยันตัวตนมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็กดถัดไปนะครับ จนมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับในการยืนยันตัวตนนะครับ อันนี้ในบางครั้งนะครับ Google ก็อาจจะให้เราสามารถยืนยันผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่เราเพิ่งกรอกลงไปได้นะครับ หรือว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับ Google อาจจะให้เราใช้วิธีในการยืนยันยืนยันตัวตนผ่านไปรษณียบัตรนะครับ อันนั้นก็คือ Google จะส่งไปรษณียบัตรมาตามที่อยู่ที่เราได้กรอกไปก่อนหน้านี้ ตรงนี้นะครับอาจจะมีวิธีการยืนยันตัวตนทั้งหมดประมาณ สองถึงสาม รูปแบบนะครับ อาจจะเป็นเบอร์โทรบ้างไปรษณียบัตรบ้าง หรือบางครั้ง Google อาจจะให้ถ่ายวิดีโอในสถานที่จริงๆ เพื่อส่งไปให้ทาง Google ยืนยันอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละคนได้รับวิธีการยืนยันตัวตนแบบไหนนะครับ เพียงแต่ทำตามขั้นตอนเข้าไป ตรงนี้จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ พอเราทำตรงนี้เสร็จ Google ก็จะยืนยันสถานที่นั้นๆให้ และจากนั้นเมื่อเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยนะครับ ภายในระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ หมุดธุรกิจของเราก็จะปรากฏลงไปในแผนที่ของ Google นั่นเองครับ หลังจากเรายืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ Google ก็จะพามาสู่หน้าแดชบอร์ดของ Google Business Profile นะครับในตัวธุรกิจนั้นๆ นั่นเองนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างสถานที่หนึ่งนะครับชื่อว่าบ้านทานทิพย์แก่งกระจานนะครับ ตรงนี้เองเราจะเห็นได้ว่าเมนูต่างๆของ Google Business Profile เนี่ยมีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งแต่ละตัวก็จะเป็นฟังก์ชันที่เอื้อประโยชน์ให้เราได้ใช้ประโยชน์ของ Google ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ แต่ละตัวจะมีตั้งแต่เรื่องของการโพสต์โปรโมชั่นต่างๆนะครับ มีเรื่องของการอ่านสถิตินะครับ เรื่องของการตอบรีวิว หรือแม้กระทั่งเรื่องของการเปิดระบบ Message ให้ลูกค้าสามารถส่งข้อความผ่านทาง Google Map มาถึงเราได้นะครับ ตรงนี้จะมีฟังก์ชันอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าจะมาทำคลิปสอนแต่ละฟังก์ชันต่างๆอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้นอกเหนือจากการเข้ามาแก้ไขข้อมูลผ่านทางหน้าเว็บไซต์ของ Google Business Profile นะครับ อีกวิธีการหนึ่งคือหลังจากที่เรา Verify ตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเรา search ชื่อธุรกิจของเราในหน้า Google นะครับ เราจะเห็นได้ว่าในผลการค้นหานะครับ มันจะขึ้นข้อความบอกเลยนะครับ ว่าธุรกิจนี้เราเป็นผู้จัดการอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องหมายถูกสีฟ้าๆแล้วก็เขียนว่าคุณจัดการข้อมูลธุรกิจนี้ ในหน้านี้นี่เองนะครับที่มันจะมีฟังก์ชันต่างๆ เพิ่มขึ้นมาจากปกตินะครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันในการดูข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของเราแก้ไขโปรไฟล์ต่างๆนะครับ หรือแม้กระทั่งกดดูสถิตินะครับ ก็สามารถดูได้ว่าผู้ใช้แต่ละคนนะครับเข้ามาหาสถานที่ของเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับ กดนำทางหรือว่ากดค้นหาหรือว่าส่ง message ต่างๆ สามารถเช็คจากตรงนี้ได้เลยนะครับ หรือแม้กระทั่งฟังก์ชันในการโพสต์โปรโมชั่นต่างๆนะครับ เราก็สามารถเพิ่มอัปเดตตรงนี้เพื่อให้ลูกค้าของเราเข้ามาชมได้ทันที ตั้งแต่ในหน้าแรกของ Google นะครับ ซึ่งแต่ละตัวแต่ละฟังก์ชันนะครับค่อนข้างมีประโยชน์แตกต่างกันไปนะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้านะครับ ผมจะมาทำคลิปสอนในการใช้งานแต่ละฟังก์ชันอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ทั้งหมดในวันนี้นะครับก็เป็นเบื้องต้นของการปักหมุดธุรกิจลงบน Google Business Profile นะครับ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติม สามารถทิ้งไว้ในคอมเมนต์หรือว่าส่งอีเมลมาตามข้อมูลติดต่อในหน้าเว็บไซต์ที่ผมทิ้งไว้ในด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และหากมีตรงไหนที่ตกหล่นไปหรือตามไม่ทันยังไงก็คอมเมนต์เอาไว้พูดคุยกันได้เลยนะครับ แล้วรอติดตามชมคลิปหน้าต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ